เมื่อน้องหมาสุดกากอยากกลายเป็นหมากล้ามที่โหดที่สุดในโลก พวกเราต้องคอยฝึกฝนและบำรุงหมาเหี่ยวๆของเราเป็นอย่างดี ก่อนที่จะเอาไปสู้และประกวด ใครจะเป็นเจ้าของหมาที่แข็งแกร่งที่สุด ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์และไปลุยกันเลย
เย
เย้้ยินดีต้อนรับเข้าสู่
เอ
map หมาเหี่ยวแต่หมาฉันก็ไม่เหี่ยวเท่าไหร่นะฮอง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 
เอ้ยอันนี้พันธุ์อะไรอะพันธุ์แจ็ครัสเซลหรือเปล่านี่
อันนี้บางแก้วจ้า
อะ
<chuckles> บางแก้วหน้าตาเหี้ย <laughs>
แจ็ครัสเซลชัดๆ
อ่ะงั้นเราบางแก้วเหมือนกันมันเหมือนกันทุกพิกเซลเลย
<laughs> ใช่
อุ๊ยเราไม่อยากใช้หมาดูดูดูเรามีอีกตัวหนึ่งด้วยนะ
ไหนขอดูหมาของจุ๊บแจงหน่อยสิหมาอะไรหรอ
<chuckles> อัลปา
มัน
อัปปาก้า
ก้าไหม
คือ
นะ
อัลปาก้าปกติตัวมันจะฟูแต่นี่คือ
เหี่ยว
<laughs>
อัปปะกะเหี่ยวเฮ้ยมีไซบีเรียนฮัสกี้ด้วยหรอแล้วก็มีหมาจิ้งจอกด้วย
ใช่
oh my god
ต้อง
เอาล่ะไหนๆเราก็มาใน map นี้กันเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถฝึกฝนหมาเรายังไงให้กลายเป็นกล้ามโตได้มาดูตรงนี้เลยอันดับแรกนะทุกคนเราต้องฝึกฝนหมาโดยการให้หมาซิทอัพซะก่อนไป <laughs> ไอ้ตูบเอส
ไปลูก
โอ้โห
โอ้
เจ้าของตูบกำลังฝึกฝนอยู่นะครับโอเคเลยเป็นการฝึกฝนที่ดีมากแล้วเมื่อเจ้าตูบของเรานะคะผมทำการฝึกฝนซิทอัพแบบนี้มันจะเพิ่มพลังของเจ้าตูบแบบมหาศาลเลย
โอ้โห โอ้
เฮ้ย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 
มันไม่ว่างเลยอ่ะ
ตูบเริ่มจะกลายเป็นหมามีกล้ามแล้วเจ้าค่ะอาจู สุดยอดสุดยอด
โอเคงั้น
โอ้ย
เฮ้ย
อัพ
แล้วดูหมาของพี่ไม้ดิทำไมพี่ไม้มีหมาสองตัวเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณไปซื้อสัตว์มาสิคุณ
ถ้าเกิด
อ๋อเราสามารถซื้อสัตว์แล้วก็พัฒนามันเป็นสองตัวได้หรอ
ต้อง
ใช่เราสามารถใช้ได้สองตัว่เลย
ใช
โอเคถ้าอย่างนั้นฉันขอเข้าไปดูใน shop นิดนึงนะโอ้โห
โอ้
ซึ่งใน shop นะคะผมมีทั้งหมดแบบเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นคูณเลือดคูณความโชคดีหรือว่าค่า attack คูณ2นะทุกคนแต่สิ่งที่เราอยากได้คือน้องหมานั่นเองเราจะไปที่ Animal นี่ Animal ก็ไม่ใช่แบบว่าปกตินะมีอัลปาก้ามีหมาไซบีเรียนฮัสกี้แล้วตัวนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นอลาสก้าโอ้นึกว่าปู
นายจะซื้อตัวอะไร อลาสกันปะ
อลาสกัน
เออ
<laughs> งั้น
แต่ฟันเหยินอยู่นะ
อีกตัวหนึ่งของฉันเนี่ยฉันขอเป็นหมาแบบหมาเท่ๆละกันอย่างเช่นหูย panther เฮ้ยมันมีเสือ panther ด้วยทุกคน
แพนเทอร์เป็นเสือดำ
เสือดำเสือดำ
เดี๋ยวนะตกลงเราไม่เลี้ยงหมาแล้วเหรอ
เสือดำ
เลี้ยงหมาก็ได้ฉันเอาอลาสกันละกันไอ99 Robux
โอเค
เอาชิฮัวฮัวดีกว่าชิฮัวฮัว
โอ้โห
อะไรคือชิวหัวเย้แล้วคุณก็ได้หมาอีกตัวหนึ่งมาแล้วนะครับแล้วเมื่อเราทำการฝึกกล้ามหน้าท้องของน้องหมามาแล้วตอนนี้เราจะให้น้องหมานะครับผมทำการฝึกงับฮะ นี่โอ้โหแข็งแกร่งแข็งแกร่ง อย่างนี้นายหมาขาวงำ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 เอาเลยลูกนี่คือการฝึกกล้ามเนื้อกรามนะครับผมซึ่งจะทำให้
ฝึกงับไปเรื่อย
ใช่จะได้กัดแน่นๆไง
กรามของพวกเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น
โอ้
จับ
แล้วเราผ่านด่านแรกยังไงอะ
อ้ำโอ้โห กล้ามฉันมาแล้วกล้ามหมาฉันมาแล้วโอ้โหใหญ่โตมโหฬารและยังไม่พอนะเราต้องฝึกกล้ามขาด้วยนะโดยการกระโดดข้ามตรงนี้ หุยเล่หุยหุยโหนี่หมาใครเนี่ย เพื่อนนี่หมาหรือกอริลลาเนี่ยทำไมตัวใหญ่จังดูดิ
โอ้ย ทำไม
หมา
โอ้โห
กล้ามมันแน่น
เวหมา
กล้ามโคตรใหญ่เลย
จังอ่ะ กินไปเข้าไป
พวกเราฝึกมาเรื่อยๆพวกเราฝึกมา3
หมากินเว
วันแล้วยังไม่ได้พักเลยยังไม่ได้กินอะไรด้วยโอ้โห นี่มันฝึกหรือทารุณสัตว์กันแน่เนี่ย นี่เลยนี่เลยแล้วเมื่อพวกเรานะฝึกฝนหมาจนแบบว่าได้ที่แล้วนะครับหมามีกล้ามๆแบบนี้เราจะต้องนำน้องหมานะคะผมมาทำการฝึกฝนและต่อสู้เฮ้ย
ตีแล้ว ตีแล้ว
อุ้ย
ต่อสู้กันเองเหรอ
ตีแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยหนีแล้ว
เฮ้ย
ตีมันตีมัน
อันนี้หมาป่าไม้เหรอ
แกกล้า
ตีมันลูก
ใช่
เหรอ
ตีมัน
จัดการมัน
ตีมัน
เออ
จัดการมันโอ้
โหดจังอ่ะ
ไม่โหดกัน
โหดไหม
โอ้ยพี่ไม้อย่างโหดอะคือเราไม่ได้พัฒนามาเพื่อแบบไอ้นี่นะเราพัฒนามาสู้กับเพื่อนกันเอง
อ๋
โอ้
และ
อ
จริง
ยิ่งเราสู้กับใครมากขึ้นเท่าไหร่นะเราก็จะได้รับเหรียญนะเราก็จะสามารถปลดล็อกน้องหมาได้อีกเอาล่ะทุกคน
ต้อง
ว้าว
ฝึกเพิ่มอีกฝึกเพิ่มอีกแคลปได้แคลป
ตรงที่แป้งอยู่คือเขาเรียกว่าโซนปลอดภัยจะไม่สามารถ
อุ๊ย อะไรขนาดนั้นน่ะ
PVP ได้
โซนนี้คือโซน PK
ใช่ ตรงนั้นเป็นโซน PVP เลยแหละโอ้โห
อ้าว
โอ้เอ้ยมาสมวก
เฮ้ย พี่เกด
<chuckles> ฮะ
ฝึกอยู่ดี
นายกับฉัน มาสู้กันดีกว่านะมา
อะไรอะ โอ้โหนายเห็นพลังเราน้อยกว่านายจะมาต่อสู้เราโคตรเลยนาย
อ๋อ
ไม่แน่หรอกนะหมาของนายจะต้องโดนฉันกระทืบ
อ่า พร้อมยังอ่ะเฮ้ย จัดไปจัดไป
การมัน
ตีคนก่อนตีคนก่อนตีเจ้านายก่อน
เฮ้ย
ตีเจ้านายก่อนตีเจ้านายก่อนเออ
และแล้วมาเอ้ยพี่ปัญญา
ต่อต่อต่อ
พี่ปัญญา
ต่อ
เฮ้ยฆ่ามันอ่ะ โอ้
ไม่แอบโอ้ตายด้วย
โหไซบีเรียน
ต่อ
เลย
ฮัสกี้กระทืบ
เฮ้ยมี cutscene ด้วยโอ้โดนใครตบมา
โคตรแย่
โอ้
อะพวกนายมีหมาแบบโหดเกินอ่ะฉันต้องฝึกฝนหมาเพิ่มแล้วตอนนี้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนี่ฉันมีเทคนิคนะการฝึกหมาให้ได้แบบว่าพลังเยอะขึ้นน่ะแต่ว่ามันอาจจะหวาดเสียวหน่อยก็คือ ด้านนอกเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีที่สำหรับฝึกใช่ไหมซึ่งด้านนอกเนี่ยพลังในการฝึกนะต่อวินาทีเนี่ยจะเยอะกว่าที่พวกเราฝึกข้างในใน safe zone
อ่า เฮ้ยเออจริงด้วยมันดีมากเลยนะแต่ว่าต้อง
ๆอ๋อ
แม่ง ฉันโดนคนพลัง10,000ไล่ตบมาเหมือนกันไอ้คนนะข้างนี้ที่ยืนอยู่น่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงเห
ใช่
อย่างนี้เราต้องรวมตัวป่ะเราต้องรวมตัวป่ะ
รอ
เรารวมตัวสู้ได้ไหมล่ะแต่เราพลังพันสองพัน
อ๋อรวมตัวไปสู้เขาเหรอไม่แล้วไอ้ golden retriever นี่อะไรเนี่ยฮะ
ไป ตี ไปตี
ฆ่ามันลูกฆ่ามัน มันไม่มีที่ปลอดภัยสำหรับแกหรอกไอพี่โม
โอ้
ตีมันลูก
อ๋อเออ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละแล้วเมื่อเรากำจัดพี่โมไปแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่น้องหมาของฉันจะเริ่มการงับกระบอกกระสอบทรายแบบมวย
เฮ้ย
นี่พลังอย่างเยอะพลังอย่างเยอะเอาเลยลูกต่อไปต่อไป เฮ้ยแล้วนั่นอะไรอ่ะ นั่นคืออะไรอ่ะ ตรงนี้มี
เฮ้ย
โอ้เหมือนเป็นลู่วิ่งของน้องหมานะทุกคนโอ้ย
ให้หมาวิ่ง ให้หมาวิ่งให้หมาวิ่ง
เป็นลู่วิ่งแบบพิเศษน่ะเราจะแขวนหมาไว้ตรงนี้แล้วให้มันวิ่งความเร็วจะเท่ากับแบบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ยสุดยอดไปเลย
นายไปใกล้เขาเราเขาต่อยนะหมาโหดนะ
เออเขาไม่พอใจเด้อ
แล้วนายกำลังทำอะไรอยู่ระอีวา
Sit up Sit up Sit up
<laughs>
นี่แน่
<laughs>
อัลปา ก้า
Sit up อยู่ Sit up อยู่
เอ้ยลูกเข้าบ้านแล้วลูกเข้าบ้านลูกเข้าบ้านก่อนลูก
กัดคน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 แล้ว
เอ้ยมันเข้าเฉยมันเข้าเฉย
เข้าบ้านก่อน
เอาหนีเฉย เอาหนีเฉย
ไอพี่โมเอ้ย
เดี๋ยว
<laughs>
พี่ไอหมากล้ามนี่มันมาแย่งที่เราอ่ะเราเอาไงกับมันดีอ่ะ
จัดการไหมล่ะ
เขา power เท่าไหร่
เออเขา power เท่าไหร่
เออ10,000
งั้นเราคงควรมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
โอ้
<laughs>
<laughs> เออแล้วเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดีไหม
เหมือนเรื่องเงาอะไรไปสู้เขา
เฮ้ยแล้วเมื่อพวกเราเนี่ยทำการฝึกฝนจนระดับนี่คือแบบว่าเต็มทั้งหมดแล้วนะทุกคนเราสามารถเกิดใหม่ได้
ใช่เราจะฝึกเร็วขึ้นมาก
ทำการเกิดใหม่ rebirth
น้องจะกลับมาเหี่ยว
หมาของเราจะกลับกลายสภาพเป็นเหี่ยวเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเพิ่มพลังได้ง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยสุดย
ต้อง
ว้าว
อด
เออสู้มันลูก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันขอไปซื้อหมวกให้กับน้องหมาหน่อยนะเพิ่มความแข็งแกร่งเขาบอกว่าการซื้อหมวกเนี่ยจะต้องใช้เงินถึง200เลยนะ
โอ้โห
โห
ซึ่งฉันมีอยู่24โอเค รอไปก่อนไอ้หมาหน่อยโถเจ้านายนึกว่าจะได้ของดีๆแล้วเชียว ใจเย็นๆก่อนสิเดี๋ยวฉันพานายไปออกรบนะ ได้ครับ
<chuckles>
ฝึกเข้า
ฝึกเข้าฝึกฝนเข้า มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้โหย ไอหมาตัวนี้คือแบบไม่ไหวเลยดูดิกล้ามมันใหญ่มากตัวมันใหญ่กว่าที่กระโดดข้ามอีกอะดูดิ
โหเรื่องนั้นอะไรอ่ะ
พอเทียบกับหมาของ
นั่นหมาหรือ
ตัว
ฉันแล้วหมาของฉันเหมือนเป็นลูกหมาเลยทีเดียวนี่มันอะไรกันเนี่ยฟาร์มหมาไททันอย่างนั้นเหรอ
เสือดำ
ไอตัวดำอ่ะที่ใส่หมวกอะแป้ง เหมือนเลย
เหมือนอะไร
ถุงขยะเป่าลม
<laughs> ตัวมันแบบว่าเป็นกล้ามๆสินะเฮ้ยฉันว่ามันคือเสือนะพี่โม่เนี่ยอันนี้คือเป็นเสือชีต้าหรือเปล่าเสือแพนเตอร์อะ
อืม
เสือดำเหรอ
โอ้เสือดำเสือดำอ๋
ไม่น่าล่ะ
โอ้
อ
ทำไมพลังมันถึงเยอะเพราะมันใช้เสือดำนั่นเองฉันว่าฉันต้องทำการซื้อหมาอีกสักตัวดีกว่าเพื่อทำให้แบบว่ามันโหดขึ้นน่ะ มีหมาตัวไหนที่น่าจะพอซื้อได้บ้างโอ้โหไม่มีเลยมีแต่หมาแบบว่าใช้โรบัคซื้อรอก่อนแล้วกันนะ
อ๋อ
สิงโตไงสิงโตอ่ะ
เสือดำเลยเหรอ
โห
สิงโตไม่เสือดำสิงโตเลย
โอ้
หัวฟู
สิงโต
สิงโต 299
สิงโตนี่ อย่างแพงกันนะ
โอ้โหแพงเกินอะกะเอาเซิร์ฟนี้ไม่มีใครสู้ได้เลยดิ
ไม่ใช่299 2999พี่ความแค้นของเรามันยังรอชำระอยู่นะตอนนี้แจงกำลังจ้องตา
2999
เออ
มันอยู่
<laughs>
เอาล่ะแล้วตอนนี้ฉันตัดสินใจแล้วหมาของฉันอาจจะไม่เด็ดเท่าเสือสิงห์กระทิง
<laughs>
สิงโต โอ้โห
เออ
โอ้ เจ้าป่า
299999 9เอาโอเคเอาแค่ panther พอ
อ้าว
แพงเกิน นี่มาแล้ว panther แบบ immortal และดูสิ ตอนนี้หมาของฉันและเสือของฉันอยู่ด้วยกัน ฉันนี่ยังกับเศรษฐีดูไบเลยทีเดียว ฉันให้พวกมันฝึกฝนอย่างเร็วเลย และดูพลังของฉันจาก 1,400 ตอนนี้เป็น 1,800 แล้วนะครับ
เฮ้ยเร็วจังอะ
ว้าว
เออไวเกิน
พี่กิต
โอ้
อย่าเลย
1,800 แล้วนะครับ ออกไปข้างนอกกับฉันหน่อยสิฟูฟู
เห็น1,100นี่ไม่ได้เลยนะ
เอ้ย
ตีอย่างเดียว นู่นนู่นจุ๊บแจงหน่อยนู่น1,900น่ะนะเห็นไหมสนใจป่ะ
สนใจ
ใกล้ใกล้เคียงเลยใกล้เคียงเลยนะ
ไป
ใกล้เคียงเลย
ปาลูกเข้าไปข้างในกันดีกว่าปะ
ไป
ตีแล้วจุ๊บแจงตีแล้ว
เอ้ย
ตีแล้วตัวตีแล้ว
เอามา เอา
จุ๊บแจงตี
<laughs>
เอาเอาเอา
แล้ว
เอาละไหนๆมันไปแล้ว
เฮ้ยนายไปเอ้ยเอา
ตอนนี้
โอ
เราฝึกฝนด้านนอกดี
้
ไอ
กว่า
ไอคนที่
ไล่ที่ไล่ที่
เฮ้ย
มันหมุนอยู่ตรงนั้นน่ะไอคนที่มันหมุนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอ้ ย
อะไรอ่ะ
เราไปลุมได้ไหม
ไล่ที่ไล่ที่
เราไหวไหม
แกกำลังจะทำ panther ของฉันเหรอไอ้จุ๊บแจง
ตายไปแล้วด้วย
อย่า เสือ panther ของฉัน
กัดมันลูกกัดมันเออ
โอ้โหไอหมาดัมเมเชียนกล้าม
โดนไล่ โดนไล่ที่
อะไรที่อ่ะ
มันเหิมเกริมเกินไปแล้วเจ้านาย มันไม่ยอมให้พวกเราออกไปเลย แล้วดูดิ มันเล่นในนั่นเครื่องนั้นคนเดียวเลย เดี๋ยวพ่อจะพาลูกออกไปเองลูก ตอนนี้วิ่งไปก่อนนะ พยายามทำกรามให้มันแบบแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็พยายามทำขาหลังให้มีกล้ามมากขึ้น เราจะไปกระทืบมัน
วิ่งวิ่งวิ่ง
ฝึกกราม
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วพี่โม่มา
เฮ้ย
เร็วพี่โม่เร็ว
เฮ้ยอย่าหมาหมูดิ
อ่าน
หมาหมูเกินอะหมาหมูเกินอะ
โอ้ เอา เออฆ่ามัน
โอ้โหนิสัยแย่อะ
เอา <chuckles>
<laughs>
โคตรเศร้า โคตรเศร้า
เบเดเบเดฉันต้องการ
นี่แหละ โลก
กำลังเสริมพี่ไม้
อะไรเหรอ
กำลังเสริมของฉันถ้าแกอยู่ในพวกเดียวกับฉันแล้วก็ ฉันน่ะนะจะเติม Robux ให้กับนาย500 Robux
เอ้ยเดี๋ยวซื้อหมาก่อนนะหนึ่ง
<chuckles>
<laughs>
นายรู้จักไหมล่ะสิ่งที่เรียกว่าหมาหมู่
เฮ้ยมันมีหมาหมูอยู่อ่ะ
มาดิ
พี่ไม้เราต้องทำให้พวกมันรู้ว่าพวกเราเนี่ยแข็งแกร่ง มาเพื่อน <laughs> เอาไอ้นั่นก่อนไอ้อีวา
พี่กิ
อยู่ไหน
เอาเกี่ยวอะไร
เข้ามาพี่กิเข้ามาพี่กิเข้ามา
เอาอีวาก่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้เกี่ยวอะไรของโอ้โห
ฆ่ามัน จัดการมัน
โอ้ยหมาตายโอ้
พี่กิเข้ามา
ไอ้บ้า
ตายแล้ว
เอ้ย
ตอนนี้แหละไปลูกเงิน แว้นไปลูก
งาน
โอ้หมามันตายเลย
ฝึกฝนฝึกฝนฝึกฝนขาหลัง
พี่กิพี่โม
นะ
ไป
อะไร
มา
เฮ้ยเขาจะมาแล้วเขาจะมาแล้ว
พี่ ไว้พี่ไว้พี่ไว้เร็วพี่ไว้เร็วเรา
พี่ใหม่ไม่ต้องไปเอามันหรอกเอาไอเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไปไปพี่
ตั้งรับก่อนพี่ไว้เราตั้งรับก่อน
ตัวไหน
ไป
พี่ไว้เอาเลยเอาเลยเพื่อนเอาเลย
พี่ใหม่เอามันพี่ใหม่เอามัน
เอาเลย
เอาไง
เอาคนก่อนเอาคนก่อนเพื่อนเอาคนก่อน
ไปเลยอัลปาก้า
โอ้โหหมดแล้วโอ้หมดแล้ว
ไปเลย นั่นแหละนั่นแหละพี่ไว้
เอาคนก่อนเอาคนก่อนเอา
พี่ไว้
เอาคนก่อน
คนก่อนเอา
อย่า
เอาคนก่อน
คนก่อนเอา
ท้อ
คนก่อน
คนก่อน
ฉัน
คนก่อน
คนก่อน
โดนอัปปากามาตบแล้ว มาตอนนี้เราทำการย้ายเซิร์ฟมาแล้วจะได้เห็นแบบว่าคนเลี้ยงหมาว่าเขาโหดกันมากขนาดไหนนะทุกคนอย่างนี้ฉันเจอเลเวล1 114 power โอ้โหหน้าตีหน้าขยำมาก <laughs>
เฮ้ยหมาฉันโดนกัดช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยใครกัด
โดนไล่ที่
ไหนไหน
ใครกัดจุ๊บแจงใครกัดจุ๊บแจงไอ้600เหรอ
เอ้ย ไอ้กัดไอ้กัด
เนี่ยมันกัดแจง
ไอ้
โอ้
อ่าล่วง
600 เหรอหรือไอ้
ยหกร้อย
ไปแล้วล่วง
700ไอ้ 700 700โดน
เออเนี่ยไอ้700 ด้วย
เออ
หนูขอโทษค่ะ
แจงโดนลุมแจงโดนลุมเมื่อกี้มันมาลุม สองคนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ฝั่งนี้มัน3,000กว่าไอ้3,000กว่านี่เอามันเอาพี่โม
<laughs>
ขอโทษครับคุณชาโม่ผมไม่ได้ตั้งใจครับคุณ ระดับอย่างผมเนี่ยผมคงสู้คุณไม่ได้หรอกนะครับคุณชาโม่ครับอย่าครับ
มันมีย้ายไหมมันมีย้ายเมืองกับย้ายโลกไหม
มันยิ่งไล่กันไปเลย
อย่ามายุ่งกับผมเลยนะครับนี่คุณ rebirth มาทั้งหมด4 รอบแล้วเหรอเนี่ยคุณชาโม่คุง
ใช่
โอ้ไม่น่าล่ะฉันต้องฝึกบั้นท้ายแหละฉันต้องฝึกบั้นท้ายขาสักหน่อย แบบว่ากระโดดช่วงขาให้มันดีๆหน่อย <laughs> การฝึกบั้นท้าย
โอ๊ยทำไมต้องกัดกันด้วยอ่ะมานี่มารู้มาอย่าไปยุ่งกับมัน
แย่งกันฝึกแย่งกันฝึก
ฉันต้องการพื้นที่ตรงนี้น่ะ วิฮีวิฮ่า การฝึกบั้นท้ายตามสไตล์อ้าวขอโทษทีนะฉันมาก่อนนะมาก่อนบ้าเลยฉันมาก่อนเธออีกฉันขอฝึกบั้นท้ายหมาหน่อยฉันต่อคิวอยู่นะเมื่อกี้ฉันเพิ่งกำจัดจุ๊บแจงไปนะ ไป เต้เดเดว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 เด
อันนี้เรียกว่าต่อคิวเหรอ
วนี่คือการต่อคิวแบบมาเฟียนะคะผม <laughs> แล้วเมื่อเรานะทำการฝึกหมาเนี่ยมาได้ประมาณแบบ1,000 กว่าใช่ไหม ระดับ1,000 กว่าเราก็สามารถย้ายเครื่องได้ด้วยนะจ๊ะ
ใช
ตรงนั้น่ก็จะเป็นเครื่องที่สามารถเพิ่มกล้ามเนื้อได้ไวกว่านี้อีกอ่ะวู
แต่
ยิ่งคูณเข้าไปอีกอ่ะ
้
เลเวลต้องถึงนะ
ใช่ ตอนนั้นเป็นที่ซิทอัพสีฟ้าคิดว่าน้ำหนักน่าจะเยอะกว่าแล้วดูพี่ไม้เล่นอะไรนั่นน่ะ
พี่หมาวิ่งบน
โอ
วิ่งไง
สะพาน
้ให้หมาไต่สะพาน
วิ่งลู่ ใช
เฮ้ย่ นายใช้ตรงนั้นได้แล้วเหรอเลเวลอะไรอ่ะ
พลัง1,000นะข้างบนอ่ะ
ใช่นายต้องทำให้พลังเครื่องนั้นน่ะ 1,000 ไงนายถึงจะใช้ได้พี่โม
อ๋อ
มารู้เรื่องไม่รู้ราว
ส่วนขานะส่วนขา1,000
มองดูบรรยากาศนะคะผมพี่กิจกำลังทำการฝึกกรามหมาอยู่นะจุ๊บแจงฝึกหน้าท้องนะและตอนนี้ฉันจะต้องไปที่สะพานเหมือนที่พี่ไม้แล้วนี่ พร้อมแล้วพร้อม จัดการหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยโอ้ยวิ่งแบบนั้นละลูกโอ้โห วิ่งโคตรพลิ้วอ่ะ แล้วก็ทำการ rebirth ยอ หมากล้ามเป็นหมาเหี่ยว
เฮ้ยตอนนี้แป้งมันโหดแล้วนะ
ข้างนอกมันยังโหดเลยเพื่อน
เราได้ตามหาเซิร์ฟที่มันมีคนโหดๆเพราะว่าหมาของพวกเราที่แข็งแกร่งมากมีตัวไหนที่มันโหดบ้างอะเพื่อน
โอ้โฮข้างนอกไงพลัง
ไอ้ 11,000
โหดทุกตัว
11,000 อะ
อุ้ย เฮ้ยเขา rebirth มา6 ครั้งแล้วนะเนี่ย
โอ้โฮ
โอ้
ขอหลบทางให้พี่เดินเลยครับ
คิดยังไงเฮ้ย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 มันตบฉันเฮ้ยมันตบฉัน
มันเห็นมันเอาเลยมันเห็นมัน
เอ้ย
เฮ้ย
เอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากลองไอ้
เฮ้ยเอาไงเอาไงเอาไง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 
เฮ้ยลุมมันไปลุมมัน
น้อง เฮ้ยช่วยด้วย
ช่วยไปช่วยไปช่วยช่วยก่อน
ไอ้จอช
มาแล้ว
หนีจัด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 หนี
ไอ้จอชโอ้โห เฮ้ยมันมีเสือมันมีเสือ
สู้มันไม่ได้เลย
ลุมเลยลุมเลยแบบหมาหมู
ลุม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 
ย่าพวกแกก็แค่ลุมฉันสินะฉันเข้า safe zone แล้วเฮ้ยไอ้คนกาก
หนีหนีหนี
ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วแกล่ะฮะ
แน่จริงอย่าหนีนะ
เฮ้
เออ
เฮ้ยมันออกมาอีกแล้ว
ย โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูหมาจุ๊บแจงสิ
จัดให้ครับเจ้านาย
เออ
<chuckles>
ให้ตายเถอะทำไมมันโหดมากขนาดนั้นน่ะผมว่าเพราะว่าเขามีเสือนะครับเสือเหรอไหนฉันขอดูหน่อย
พี่สิงโตไหมสิงโต
นี่ เพราะว่าเสือไอตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เขามีมันคือ
อ้า
99 Robux นะสิ999 Robux อะซึ่งพลังโจมตีของเสืออยู่ที่ 5,001 นะทุกคน
มีคน50,000มาช่วยตีเลย
ถ้าเกิดว่าฉันจะต่อกลอนกับมันได้แล้วก็ โอ้หรือว่าฉันจะต้องใช้ lion
อุ้ย
เฮ้ยมันจะมาจริงๆเหรอ
อะไรเนี่ย
ไลออน
เอาไงดี
พูดอย่างนี้
เราลองไฟอีกรอบดูดีไหมถ้าเราสู้มันไม่ได้จริงๆแล้วก็ฉันจะจัดไลออนออกมาฮะ
เมื่อกี้มันมี55,000มาช่วยพวกเรานะ
เฮ้ยนี่ไง 55,000โอ้คุณพี่
โอ้
55,000 แกโดนรังแกล่ะไม่เป็นไรฉันจะปกป้องพวกนายเองขอบคุณมากครับคุณพี่ ไอ้นั่นมันอันธพาล ดูสิมันคลองเครื่องนั้นไอ้นี่สินะครับคุณพี่เดี๋ยวผมช่วยครับ
เอ้ย
ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นครับ อย่าครับอย่าทำหมาผมหมาผมกำลังออกกำลังกายหมาผมกำลังกินเวย์ แอสอย่านะครับอย่านะครับ เฮ้ยนายเจ็บไหมโอ้ยเฮ้ยไอ้55,000มัน55,000มันมาฆ่าฉัน
เอา
เอาอีกแล้วเหรอ
เรียบร้อยเลย
เข้าเลยคนนี้เข้าเลย
เราสู้กับใครไม่ได้เลยอะสงสัยเราต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวแล้วนะเพื่อน
เตรียมตัว
โอ้
ตอนนี้หมา
ก่อนเตรียมตัวก่อน
โห
ของฉันอะเหมือนกลายเป็น มดตะนอยอะ
โอ๊ยฉันโดนกัดอีกแล้วอะ
หนัง เฮ้ยจุ๊บแจงโดนกัดแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย ไปช่วยไหม
เฮ้ย
11,000 อะ
เฮ้ยเขาแอบแบบแอบต่อแล้วกระโดดเข้ามาว่ะเขาแอบตีจุ๊บแจง
เฮ้ย
เออ
แล้วกระโดดเข้ามา
เฮ้ยเขาแอบมาเพิ่มเลือดเหรอเข้า safe zone มาเพิ่มเลือดเหรอ
เออเขากลัวเขาแบบเล่นทีเผลอ
เออ
เฮ้สักวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นเหมือนพี่55,000ให้ได้เลย
นั่นไงนั่นไงจอช
ไม่ต้องห่วง ถ้าฉันฝึกฝนตัวเองนะจนได้ที่แล้วอ่ะฉันบอกเลยว่าไอ้พวก55,000ได้ก็สู้ฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมาอีกแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้นั่นมันเคยทำผมอ่ะ
เฮ้ยเขาช่วยแจง
ไอ้นั่นมันเคย
เฮ้ยข้างนอกเกิดการตะลุมบอลเกิดขึ้นครับข้างนอก
จริงด้วยพี่เขาช่วยแจง
เอ
เกิดการตะลุมบอล
อ55,000ช่วยแจงอยู่
เกิดเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง สถานการณ์ตอนนี้
เขาช่วยแล้วมันหนีเข้าไปข้างในขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยหมา เขาโคตรเท่เลยใส่ล้อด้วยเป็น
ใช่ ใส่ล้ออย่างเท่อะแล้วดูเวลาซิทอัพคือล้อแบบเอ้ยแล้วทำไมฉันเดินมามันจะต้องเดินมาฉันก็สวาดเสียวอยู่เหมือนกัน
ไม่มันไปกันให้มันไปกันให้ขอบคุณครับ
โอ้โหไปกันให้
แหมเห็นแล้วสวยหน่อยไม่ได้เลยนะ
เออ
ประเด็นคือไปกันให้บ้าอะไรเมื่อกี้มันไอหมานั่นแหละกัดฉันน่ะ3
เฮ้ย
รอบเลยอะ
<laughs>
<laughs>
เอาแสดงว่าเขาเห็นนายไปตีคนอื่นอ่ะ
สักวันหนึ่งฉันจะต้องเติบโตกลายเป็นนักฝึกหมาอันดับหนึ่งของโลกให้ได้
พี่แป้งระวังมันมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
<laughs>
เฮ้ยโอ้ยนั่นหนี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 
โอ้ยหนีก่อนหนีก่อน
เห็นไหมมันช่วยเราบอกแล้วเห็นเปล่า
เฮ้ยเขาเป็นผู้คุมเกมเหรอเนี่ย เฮ้ยแล้วดู
เออ
อ่าพี่ใหญ่
พลังดิเขาใช้น้ำยาเพิ่มพลังของเขาไปคูณ2ตอนนี้พลังเขาคือ100,000อะ
ผู้คุมห้อง โห
โอ
โห
้
โอ้ my god
เราลุมเขาไหม
ฉันว่าเราออกเกมง่ายกว่านะแบบเนี้ย
เราไปเป็นไอ้นี่ได้ไหมไปเป็นหมาที่มีคนเลี้ยงอ่ะอะไรเนี่ย224
แล้ว
ล้านอะไรเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
นะ
ตรงผมเนี่ย
เฮ้ย 224 ล้านจริงอยู่ตรงชาโม่อะ
ไหน
ไม่เอาอย่ามาไปเครื่องอื่นสิ224
โอ้
ล้านมาอยู่อะไรตรงนี้
โห
โอ้โห เฮ้ยหวัดดีฉันพลัง224 ล้านน่ะดูหมาฉันดีแข็งแกร่งมากหมามันถือดาบด้วย โอ้โหแล้วมีจรวด เรนโบว์โอ้โห
ก็ตดแค่ตดใส่ก็ตายแล้วเนี่ยไม่ไหวนะ
เออแค่เห่าก็กระจุยไปนู่นแล้วอ่ะ
เอ้ยอยากลองวัดไหมล่ะฉันอยากลองวัดกับมันดูนะ224 ล้านกับ 3,000
วัดจริงวัดแบบวัดเลยอ่ะ
เอาไปวัดเลยอ่ะหมานอนวัด
ไปวัดเหรอ ฉันจะลองให้หมาฉันลองแทะมันดูนิดนึงละกัน
เออ
ไปแทะมันลูก
<giggles>
ลูกเอ้ย ลูกไปแทะมัน
เขาอยู่กับ
โถ่เอ้ยน่าเสียดายอ่ะเมื่อกี้ฉันไม่ได้โจมตีเขาเลยอ่ะฉันอยากรู้ว่าฉันจะแบบ กัดโดนหน้าแข้งหมาเขากี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
โอ้ยกลัวเขาหมาเขาหายใจใส่นะหมานั้นก็ตายแล้วนะ
ไม่น่าโดนมั้ง
โกรธมากนะฉันอุตส่าห์ซื้อไอเสือ panther มานี่มันไม่ได้ทำให้ฉันดูดีขึ้นเลยเหรอ
อ้าวกดใช้อ้าวทำไมไม่ติดเหรอ
สล็อตนายได้ลองมาเครื่องออกกำลังกายขั้นสุดยอดหรือยัง
ไม่ถึงพัน
ยังเลย
นายต้องมาลอง
ใช่ไหมใช่ไหมอะ
อะไรอ่ะจุ๊บแจงอะไรเนี่ย
เนี่ย 100,000ไง
อะไรอะ
จุ๊บแจงอ่ะ
ทำไมเล่นเป็น
คนคุมกฎเขายืนมองไง
จุ๊บแจง
เล่นเป็นเดอะซิมเลย
ยั่วคนที่มีพลังเยอะอ่ะ
เยอะ
คือทำมันเป็นเสียงอ่อนเสียงหวานหาคนปกป้องอ่ะโอ้โห
<laughs>
เวอร์เกินเวอร์เกินหาคนคุ้มครอง
ผมบอกอีวาเพราะว่าเครื่องนั้นผมใช้ไม่ได้ โอ้โห
ฉันจะต่อยมันฉันจะต่อยมันโทษฐาน มายุ่งกับเพื่อนฉัน
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้ยมันต่อยฉันไอ้เฮ้ยทำไม
อุ้ย
ฉันทำอะไรฉันไม่ได้ทำอะไรจุ๊บแจงเลย
ไม่ใช่ไอ้คนเสื้อแดงมันโดดเข้ามาตรงแป้งเมื่อกี้เขาเลยตีคนเสื้อแดง
โอ้ โอเค เฮ้ย
นายไปยืนตรงที่ <chuckles> ที่โดนอีก
ฉันแอบหวาดกลัวนิดนึงทุกคนไม่ต้องไอ้นี่เลยฉันจะบอกว่าจริงๆแล้วที่พวกเราเนี่ย พลังไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่เพราะว่าเรายังไม่มีนี่ไง
มีอะไรอ่ะ
Equipment
นี่อ๋อ
มันเป็นของที่แบบใส่แล้วนะหมาของเราเนี่ยจะคุณภาพดีขึ้น
โจมตีแรงขึ้น
ไป เฮ้ยได้ปีกแล้
คืออะไรเพิ่ม คุณภาพหมาเหรอ
ว ใช่เราสามารถใส่อุปกรณ์ได้กล่องที่2ปีกโอ้ยอยากได้ระดับแหลปีกนี่คือระดับกากสุดนะถ้าฉันได้หมวกคาวบอยแล้วก็ ปึ้ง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 เฮ้ยตะโก้ครอบปากหมา
เฮ้ยเท่เออเหมือนไอ้คนหลักล้านเมื่อกี้เลยนะ
เฮ้ยเห็นคน ไอ้คน
เฮ้ยระดับ legendary เลยนะครับอันนี้ อุ๊ยเมื่อกี้โอกาสคือ 8.9% อีกสักกล่องละกันเฮ้ยตะครอบครอบปากหมา
ตะข้อเลยเหรอตะข้อครบปาก
มีเยอะ
และอันสุดท้าย ตะครอบก็กากหมา
ๆครอบ
ก็ครอบปากหมา
ค่อยค่อยค่อยพูดมันครอบปากอยู่มันพูดไม่ถนัดมันพูดมันครอบปากอยู่
ใจเย็นใจเย็น คอล่า
โอเค
ไหนลองซื้อสิ
ฉันใส่ละ ปั๊บนี่หมาฉันมีทั้งปีกแล้วก็มีทั้งตะกร้อครอบปากหมา สุดยอดครับตอนนี้พลังของฉันจาก 3,000 เป็น 5,000 แล้วฮะ
เพื่อนเพื่อนมันครอบได้แต่ปากหมาเหรอ
เฮ้ย ผมได้ก๊อกเกิลส์
เอ้ยมันครอบปากหมาได้แล้วมันก็ใส่ปีกได้ด้วยจุ๊บแจง
มันครอบปากคนได้ปะ
อ๋อครอบปากเธอ
อุ้ยฉันก็ได้ตะกร้อครอบปากเหมือนกันมันได้ยากขนาดไหนเลยเหรอก็ไม่เห็นยากนี่
มาวิ่ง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 
เมื่อกี้ผมได้ของแบบสีแดงๆมาเนี่ยเห็นไหมสร้อยทองหมาใส่สร้อยทอง
โอ้
เอ้
เฮ้ย
ย
ย
เฟี้ยวจังอ่ะ
โหดเกินโหดเกินโหดแบบนี้ โหดแบบนี้
อย่าอย่าอย่าโอ้ยคน5,000คน5,000มันตี 2,000
โหดแบบนี้ กระทืบมันลูก กระทืบมัน
ตีคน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 
จัดการมันลูก
ตีคนตีคน อ้า
การมัน
การมัน
เออโอ้ยโดนใครตีเนี่ยโอ้
เร็ว เร็วอย่าทำอะไรพวกเรานี่มันศึกแห่งศักดิ์ศรีแห่ง
ชิวาวะ
โอ้
เพื่อนฝูงเข้าใจไหมโอ้
โอ้
โห จะปกป้องอะไรทุกคนขนาดนั้นนะ ที่บ้านสอนให้เป็นวีรบุรุษเลยไง
เป็นผู้
ช่วย
คุณคือฮีโร่ฮีโร
กล้าไง
ช่วยทุกค่น
โอ้ย เฮ้ยฉันไม่รู้จะฝึกฝนไปเพื่ออะไรเอ้ยมันมาสั่งสอนฉันแล้ว
อะไรวะน่ะ
บอกแล้วใช่ไหมว่านายอย่ารังแกคน
โดนเลยโดน
เซิร์ฟ
อะไร
เลย
นี้มันมีฮีโร่อะ
วะเนี่ยไอพี่ไม้รังแกฉันทำไม
ย้ายไหม
<laughs> ฉันแค่สะกิดสะกิด
รังแกฉันทำไม ฉันทำอะไรผิด
นายเห็นอัลปาก้าของฉันไหม
ฉันเห็นอัลปาก้าของนายมันล่ำมาก
แล้วมันมีดาบมันมีปอกดาบแล้วมันมีหมวกซามูไรสุดเท่
เฮ้ย
เอ้ย
จริง โอเคค่ะเพื่อนๆและนี่นะคะก็คือการต่อสู้ของหมากล้ามนะทุกคนมันเป็นแบบที่แบบว่าเอาน้องหมามา PVP กันนะคะแล้วก็ฝึกความแข็งแกร่งด้วยแล้วก็เราก็แบบว่าสามารถยึดที่ตรงนี้ได้กลายเป็นมาเฟียหมากล้ามโม
ไล่ที่อ่ะไล่ที่
ใช่ อย่างเช่นเราจะยึดที่ตรงนี้เราก็ตีเจ้าของ
เอา
ใช่ใครที่อยู่ข้างนอกเนี่ยก็จะได้พลังที่เยอะกว่าไงเพราะว่าตีแรงกว่าเนาะเห็นไหมเอ้ยอยากตีนายจังฉันอยากตีนายเหมือนกันไอ้โหลนอ้อ โอ้ยอย่าทำฉันโอ้ย
เอ้ย
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
นี่ ฮ่าถ้าเราเจอคนกากกว่าเนี่ยเราก็สามารถตีเขาได้อย่างสบายแต่ถ้าเจอคนที่โหดกว่าแล้วก็วิ่งเข้าบ้านไปนะจ๊ะเอาไว้ว่าใครชอบเกมนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกมนี้มันๆขำๆนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เข้ามาเล่นแล้วกันนะสำหรับวันนี้ไปแล้วบายบาย
บายบาย
บายบาย
แล้วนั่นนายตีฉันทำไม
ขอเวลา
ไอพี่ไบค์
วู้ฮู้
ขอเวลาอีก3ฉันจะมีพลังหลัก200 ล้าน
เฮ้
โอ
เฮ้ย
ย
้
หมายถึง
3 วัน
3 ปี3 ชาติ3หน่อ
<laughs>
โอ้โห และตัวทดลองฝั่งตรงข้ามของเราหน้าตาอย่างน่ากลัวเลยนี่แกผ่านการกินยามาแล้วกี่เม็ดเนี่ยน่าจะ580แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผิวหนังของพวกเรายังดีอยู่นะเรามีหัวใจทั้งหมด4ดวงนะคะแล้วก็สามารถกินยาได้ประมาณ5 โดส